สวัสดีครับ วันนี้ก็แกะครับ ปูนรู้สึกว่าปูนจะเริ่มแห้งแล้วครับ จะแกะแกะเวทออกครับ เพื่อที่จะเอามาชั่งว่าได้กี่กิข้างละกี่กิโลครับ อันนี้จะเป็นเวทของล้อหน้าล้อหน้าครับล้อหน้าของ แอล สองพัน ครับ ส่วนสองอันนี้ก็เป็นเวทของ เค อาร์ ที ครับ เวทล้อหน้าของ เค อาร์ ที ครับ นี่ก็กำลังทำการแกะครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวจะลองชั่งดูครับว่าได้กี่กิโลครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะ มันจะอาจจะไม่หนักเท่ากับเหล็กครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าไม่ได้ใส่ครับ นี่ครับ ลองลองยกนะรู้สึกว่าแกะยากอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ได้เอาถุงรองด้วยครับ ใช้น้ำมันเครื่องทาเอาครับ ก่อนจะเทปูนซีเมนต์ลงไป
รูนี่มันใหญ่ที่รูมันเล็ก
นี่ครับกำลังทำการแกะครับ รู้สึกว่าแกะยากอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ
อ๋อยัดปูน
รู้สึกว่าปูนจะยัดไม่เต็มครับ นี่ครับ นี่ครับได้แล้วครับ หนักไหม
ต้องลองชั่ง
จะได้สักกี่กิโลก็ไม่รู้ครับ เพราะว่ามันไม่ได้หนักเหมือนเหล็กครับ นู่นก็นี่เป็นของ เค อาร์ ที ครับ ส่วนนี้ก็ของ แอล สองพัน ครับ กระทะขนาดเดียวกันครับ แต่ว่ายางคนละเบอร์ครับ ยางหน้าหกกับยางหน้าห้า ยางหน้าหกวงล้อจะค่อนข้างใหญ่กว่ายางหน้าห้าอยู่พอสมควรครับ นี่ก็กำลังทำการถอดของล้อถอดเวทของ แอล สองพัน ล้อหน้าครับ นี่ที่ทำนี่คือล้อหน้าทั้งหมดนะครับ เพราะล้อหลังมันมีเวทอยู่แล้วครับ นี่ครับ ของ แอล สองพัน ครับ รู้สึกว่าปูนยังแห้งไม่สนิทดีครับ ต้องลองมาลองชั่งครับ ว่าจะได้กี่ได้กี่กิโลครับ ลองชั่งของ แอล สองพัน ก่อนครับ มองเห็นหรือเปล่าครับ
กิโล กี่กิโล
ได้ประมาณ สิบสองกิโลครึ่งครับ เวทของล้อหน้าของ แอล สองพัน ข้างละประมาณ สิบสองกิโลครึ่งครับ มาดูของ เค อาร์ ที บ้างครับ นี่ครับ นี่คือเวทของ เค อาร์ ที เค อาร์ ที ได้ประมาณ สิบสองกิโล เกือบ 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 สิบสามกิโลครับ เวทของ เค อาร์ ที ได้หนักกว่าครับ ก็นี่ครับ เวทล้อหน้าครับ ปูน ปูนยังแห้งไม่สนิทดีครับ
ทาสี
ก็
ประกอบอย่างเก่า
ถ้าจะให้มองดูดีหน่อยก็ทาสีก็ได้ครับ เอาสีทา ก็แล้วแต่ชอบเลยครับสี นี่ครับ ตอนยังไม่ได้แกะครับ นี่ครับ เวทล้อหน้าของ เค อาร์ ที กับเจ้า แอล สองพัน ครับ นี่ครับ
นี่สิบสองโล
สิบสองโลครึ่ง ก็ดีกว่าไม่ได้ใส่ครับ ถึงน้ำหนักจะไม่ได้เยอะเหมือนกับเหล็ก แต่ก็ แต่ก็ดีกว่าเราไม่ได้ใส่ครับ นี่ครับ ครับก็ไง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ